ไฟไหม้รถครับพี่น้อง เอา หัวหน้าค่ายคุมเข้มเด้อ คุมเข้มดีๆ ได้แล้ว โอ้ย ดีใจนำแหละ มันบ่เป็นหยังก็ได้มันนี่ครับ เฮือนอยู่ใกล้ๆ เฮือนนั่น เอา ทีมงานคุณภาพคือเก่า โอ้ย เหตุฉุกเฉินครับพี่น้อง เหตุฉุกเฉิน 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 โอ้ ครับ ไหม้ใกล้เฮือน แม่เฮือนนี่ เฮือนพี่น้องเอ้ย รถ อันนี้รถ เอาคักเด้อ
บ่นะ พวกเขามาเสียซะเนาะ ดันออกไปนะ เอาหัวลงก่อน
ไฟไหม้
เอาหัวลงก่อนแล้ว ดันออกไป จะลงไปหัวมันน่ะ จะเอาขึ้นไปนะ
เอาหัวลง ไปเปิดประตู
เอาหัวลง
อย่าแล้วมัน
เอาหัวลง
ระวังนะอีพ่อเอ้ย ต่ำเอ้ย สั่งต่ำเอ้ย
เอาหัวลง เอาหัวลง
โอ้ย
เนี่ย ไปถอยมานี่ ดำลงไหนบ่ดำ เอามือไฟลงบ่ได้เนาะ
บ่ได้แล้ว
มือไฟบ่ได้ บ่ได้ บ่อยู่ไฟได้บ่ติ เอาลงได้บ่ดำ มันมีไฟ บ่มีไฟ
โอ้ย สายไฟเทิงๆ มีอยู่บ่
บ่มี บ่มี บ่มี
ระวังไว้
เดี๋ยว
ปลดขั้วแบตแล้ว
มันมีสายไฟบ่
ปลดแล้วบ่ขั้วแบตนั่น
บ่ อย่ามันขาด มันเข้าเฮือน
มีไหน มีไหน
สายไฟเข้าเฮือน
สายไฟไหน
ต่อไหน เดี๋ยวเราบ่จบเลย ใหม่เลย เอามาเอานอกนะ แล้วก็สักวันทางเตี้ยลงมัน
หมด
เตี้ยหัวลงมัน เอาเด้อ จะได้หมดเด้อ
ออก ออก ออก
ไม่ดำลงได้เฉยบ่อยู่นี่
แม่นบ่
ได้อยู่บ่แหละ
ฮะ
บ่ได้ มันสายขาดแล้ว
โอ้ย สายไฟมันขาดแล้ว มันสิได้ได้เนาะ
ไฟบ่
เฮ็ดได้มันเอาได้
สายไฟเขาเฮือน
แต่ว่าสายไฟเขาเฮือนอย่ามัน
ถอยได้หน่อยหนึ่งอยู่
ได้ทำได้ เอาเบิ่งดูสิ
เบิ่งได้สิ
เอาครับ เอาครับ เริ่มสวยกล้วยเด้อ เดี๋ยวมันขึ้นเด้
มันงับพันอ่ะ เฮ้ย
ครับ มอดยอดครับ ข้างเฮือนเลย
เอาเด้อ เอาเด้อ จะดำเอาเด้อ เอาเด้อ เอาเด้อ
ออกจากดำ ออกจากดำ ออกดำ ออก
เอาเด้อ จะดำเอาเด้อ เด้อ ผมดำมันลงเด้อ นี่พ่ออยู่ด้านนั้น เอาเด้อ
ได้
บักตั้ม มึงอย่าไปใกล้ดำนั่น
อย่าไปเข้าใกล้
มึงเข้าใกล้ๆ แต่มึงเข้าใกล้ๆ หำ ยับเข้าห้อง ห้องไว้ เฮ้ย เอาเข้าไปห้องไว้
ว่ามันตึมบาดเดียวบ่เฮ้ย บ่ตึมบาดเดียว
ตึมไหน มัน
ฮะ
ไอ้ตรงนี้มันขาด
มันบ่คือมีสายไฟ
สายไฟมันขาด
จังว่าอย่ามันตึมบาดเดียวติ
อ๋อ อีนี่แล้ว
มันโยกโยกลงมา
ใครอยู่ถ้ามันคอยอยู่ ระวังเด้อ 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 เอาดำลง เอาดำลงก่อนนี่ ค่อยๆ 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 โอ้ย ยากเลย
อย่าไป
ใครอยู่มันคอยลงเนาะ ใครอยู่เนาะ นี่พี่น้อง โอ้ย ขั้นเทพ
มาอยู่ถอยมาเนี่ย เอ้า
โทรศัพท์เฮาก็บ่มีคลื่น ที่โทรไปจักฮ้องจักไห้ โอ้ย คลื่นก็บ่มีหมู่เอ้ย นายๆ แทงว่าอยู่ใกล้ท่าบ่มีคลื่น
ถอย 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 เดี๋ยวเขาเกียร์ว่างมาที่ ขึ้นรถก่อน
<coughs> เอา ยู้ ยู้ บาดนี้ ยู้ออก ยู้ออกในไกลๆ เฮือน
ตี ตี ห้ามขึ้นรถ ห้ามขึ้นรถ เขาเกียร์ว่างนะ ยู้ถอย พากันยู้ถอย
มาทางนี้ มาทางนี้
มาทางนี้ มาทางนี้ มาทางนี้ แล้วก็ยู้ถอย เตรียมห้องท่านน่ะ เตรียมไม้ห้องเด้อ
ดูเอา
เตรียมห้องรอเด้อ เด้อ
ยู้ง่ายอยู่บ่บาดนี้
ได้บ่ เอา พากันยู้
ครับ พี่น้องมาช่วยกัน
เอา
เออ
เข้ามา เข้ามา
เออ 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 เอา พี่น้อง เอา ยู้ ยู้ ยู้
ตี ตี ขึ้นมาก้มนะ ขึ้นมาก้มเจ้านะ เอา เอา
เออ
เอา อยู่ไป เอา พวกมึงมาเลยเด้อ
พี่น้อง เอา ยู้ช่วยกันครับ
ไป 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 หาไม้ห้องเด้อ ไม้ห้องเด้อ ไปอีก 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 เอา ดึงไว้ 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 พอ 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 พอ
เอา ยู้ออกแล้วพี่น้อง ยู้ออกแล้ว สบายใจแล้ว